สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani นะครับวันนี้ผมก็มีสินค้ามารีวิวครับผมสินค้าทั้งรีวิวและก็ทั้งแนะนำไปในตัวเลยนะครับผมกับ สินค้าคุณภาพดีครับจากแบรนด์ NHK นะครับตัวนี้เป็นไฟวงแหวนคริสตัล LED นะครับผมอ่า เป็นของแบรนด์ NHK ก็เป็นแบรนด์ที่ผม จะ ชอบติดตั้งให้กับลูกค้าและก็จำหน่ายด้วยนะครับผมแต่แบรนด์อื่นก็มีเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ผมมารีวิวของแบรนด์ NHK ก่อนนะฮะ อ่าไฟวงแหวนตัวนี้เป็นเป็นคริสตัล LED ครับ เป็นไฟวงแหวน แบบ ดี อาร์ แอล แล้วก็เป็นไฟหรี่ได้ในตัวคือเป็น Daylight Daytime ได้ แล้วก็เป็นไฟหรี่ได้นะครับผม โอเค มาดูต่อหน้าเลย ทางนี้ครับจะเป็นไฟวงแหวนขนาด แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับผม หรือใช้กับโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด สองจุดห้า นิ้วได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น ไฟวงแหวนขนาด เก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผมหรือว่าใช้กับโปรเจคเตอร์เลนส์ ขนาด สาม นิ้วได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องดูกันเลยดีกว่าเนาะ ดูตัว สองจุดห้า ก่อนละกัน อันนี้ครับตัว สองจุดห้า นิ้วนะครับ โอเคก็แกะกล่องเลยนะครับ ก็จะมีป้าย NHK นะครับ ถุงก็บรรจุมาสวยงามนะฮะเรียบร้อย นี่คือขนาดของไฟวงแหวนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย โอเค สายไฟก็ให้มายาวพอสมควรเลยแหละนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องตัวควบคุมนะครับ ก็มีสองตัวนะฮะสำหรับไฟวงแหวน ต่อหนึ่งข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแยกออกจากกันกัน อิอิ อ่า อ่า โอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คสามารถถอดได้นะถอดออกจากกล่องได้ เนี่ยครับก็เป็นตัวไฟวงแหวนคริสตัล LED ของ NHK นะครับตัวนี้เป็น ตัว แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับผมหรือใช้กับโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ มาดู รอบๆก่อนละกัน วงแหวนก็จะมีขนาดที่ความหนาเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับผมกำลังดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอลูมิเนียมนำแสงนะครับผมก็คือข้อดีคืออลูมิเนียมเนี่ยจะ ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ โอเคดูให้ดูเหลี่ยมด้านหน้าเห็นไหมครับ ลวดลายข้างในนะครับ แล้วก็จะมีเดือยตรงนี้สามมุมเอาไว้ยึดกับ ฝาครอบนะครับผม ฝาครอบที่ มีช่องรองรับนะครับผมมีบ่ารองรับของ ที่เป็นฝาครอบของเลนส์ สองจุดห้า นะครับผมก็สามารถประกบใส่ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องทากาวไม่ต้องอะไรนะครับผมประกบใส่ล็อกแน่นเลยนะครับ สวยงามนะฮะเห็นไหมงานดูดีมากนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นตัว ไฟวงแหวนขนาด แปดสิบ มิลลิเมตรครับวัดก็จะประมาณนี้วิธีวัดนะครับเห็นไหมก็จะอยู่ที่ ชัดไหม อยู่ที่แปดเซนก็คือแปดสิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมวิธีวัดอ่ะฮะ ก็ใส่กับโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด สองจุดห้า นะครับผมหรือว่า จะไปใส่ กับ รถที่เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วครับที่ไปใส่ตรงหน้ากากนั้นก็ได้เลยนะครับผมเช่น Ford Ranger Ford Everest นะครับผมอันนี้ก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้เป็นของ สองจุดห้า นะครับผม ก็ อันนี้กล่อง ควบคุมนะครับผม ก็มีสายไฟสามเส้นขาวแดงดำนะครับผม โอเค ผ่านไปเดี๋ยวคราวนี้ เก็บ สองจุดห้า ไปก่อนนะครับผม เรามาแกะตัว สามจุดศูนย์ ดูบ้างนะครับ ของ สามจุดศูนย์ ก็เช่นกันครับ ก็อยู่ในถุงแพ็คสวยงามนะครับผมมีป้าย คิว ซี Pass ของ NHK นะครับ โอเควางไว้ก่อนถุงโอเคแกะให้ดูเลยนะครับผมแกะให้ดูสดๆเลย นะครับ เอาออกมา นี่นะครับผม ก็เป็นตัว เก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็จะมีกล่องเช่นกันนะฮะ ก็เป็นปลั๊กยาว ปลั๊กก็ให้มายาวพอสมควรนะครับผม ถือว่าดีมากนะบางแบรนด์เนี่ย <laughs> ให้มาสั้นจนผมแบบโอ้ยตอนติดตั้งก็จะลำบากครับแต่ว่าถ้ายาวหน่อยก็จะสบายนะฮะ โอเคก็มีแจ็คเหมือนกันเป็นปลั๊กแยกกันกับตัวกล่องนะครับผมกล่องก็เช่นกันเป็นระบบ สามเส้นนะครับ กาวไฟแล้วก็ drop นั่นเองนะฮะเดี๋ยว drop จะดูเดี๋ยวค่อยดูกันไฟวงแหวนตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเทียบให้ดู อันนี้แปดสิบมมอันนี้เก้าสิบห้ามมนะครับผมเห็นไหมก็ใหญ่ต่างกัน โอเคใส่สองชั้นได้ไหมไม่ได้นะ ซึ่งไม่ไม่ได้นะใส่สองชั้นไม่ได้นะครับแต่ก็ฟื้นๆหน่อยได้เอ้ยได้ได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะชนกันนิดนึงนะครับตรงอันเหลี่ยมๆเนี่ย แต่ว่าใครเราจะใส่สองชั้น ก็ว่าไปเนาะ โอเค ก็จะเห็นว่ามุมแต่ละมุมสวยงามครับความหนาของไฟวงแหวนจะ กำลังดีนะครับผม เหมาะมากนะกับโคมโคมไฟรถที่แบบ ตื้นน่ะ ตื้นแบบจะชนแหล่ไม่ชนแหล่ครับกับฝาอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่จำเป็นต้องชนที่มันชนแล้วปิดฝาโคมไม่ได้ก็ต้อง ติดตั้งอีกแบบหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมโอเคนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟวงแหวน LED Crystal ของแบรนด์ NHK ด้านหลังก็เช่นกันครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเอาไว้ระบายความร้อนนะฮะ มีเดือยเหมือนกันเอาไว้ยึดกับ ฝาครอบที่เป็นของสามนิ้วนะครับผมแล้วก็มี ร่องวงแหวนให้นะครับผมแบบนั้นก็จะยึดได้เลยนะฮะ ใส่ลงไปก๊อบแก๊บเลยแหละนะครับผมโอเค อ่าก็จะเห็นความ ดูงานแล้วก็ดูเรียบร้อยสวยงามครับ ดูพรีเมียมนะผมว่านะกับไฟวงแหวนกับงานที่เขาทำออกมานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลองไฟให้ดูนะครับผม ว่า ระบบ เป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนละกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อไฟ เข้าไปนะครับผม เพื่อเปิดไฟวงแหวนทั้งสี่วงเลยนะครับผมอันนี้เป็นคู่ของ แปดสิบมิลลิเมตรหรือใช้กับโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับผม โอเคอันนี้เป็นคู่ของ เก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมหรือใช้กับโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาดสามนิ้วนะครับอ่าโอเค นะครับ ตอนนี้ ผมเปิดไว้อยู่ในโหมดของ Daylight นะครับผมก็คือสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือเอาไว้สู้แสงกลางวันนะครับจะเห็นว่าไฟวงแหวนจะจ้ามากๆเลยนะครับเห็นไหม จ้ามากๆเลยนะครับนี่ จะโดดเด่นมากนะครับผมคือหงายขึ้นมาอย่างเงี้ยอยู่ต่อหน้าผมนี่แสบตาเลยนะเพราะผมอยู่ใกล้มากนะครับผมมันเอาไว้สู้แสงกลางวันเป็นโหมด Daylight นะครับ ตอนที่ผมตอนนี้ผมเปิดไฟไว้เนี่ยผมไม่ได้ปิดไฟที่ผมรีวิวนะเนี่ย เนี่ยมือผมจะสว่างเลยเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าบังแสงจากไฟวงแหวนก็คือไฟมันจ้ามากๆกล้องเลย drop ไฟลงนะครับผม โอเคก็จะเห็นไฟวงแหวนอย่างนี้นะครับ นะ แต่ถ้าเอา ถ้าเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟวงแหวนให้ดู โอเคเห็นไหมครับผมไม่ได้ปิดไฟรอบข้างเลยนะก็คือเปิดไฟรีวิวไปด้วยนะครับผม อ่า โอเคก็จะเห็นว่าเปิดไฟอยู่นะครับผม พอผมคราวนี้พอผมเปิดไฟวงแหวนกล้องจะ drop แสงลงนะครับเพราะแสงมันจ้ามากนะครับเอาไว้เป็นไฟ daylight ได้นะฮะ โอเคก็จะเป็น แสงไฟวงแหวนที่สว่างไว้สู้แสงกลางวันไว้ใช้เป็นโหมด daylight นะครับผม ถ้าถ้าเกิดว่าไฟวงแหวน ไม่สว่างจ้าอย่างเงี้ย พอใช้เป็นไฟ daylight เนี่ยมันจะไม่สวยเลยนะครับผมมันจะดู ไม่หรูหราไม่โดดเด่นแต่ตัวนี้ จ้านะครับผมหรูหราโดดเด่นมาก ทำเป็น daylight สวยงามมากนะครับผมติดไปหลายคันแล้วนะครับกับฟังก์ชัน Daylight นะครับผมก็หาดูรีวิวได้นะฮะ โอเคคราวนี้เรามาดูเวอร์ชัน drop กันบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็จะ drop ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เป็นไฟหรี่ได้นะครับ โอเค จะสังเกตว่าฝั่งนี้จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่อันนี้ยังเป็น daylight อยู่นะครับเห็นไหมจ้าเลยอันนี้เป็นไฟหรี่เห็นไหมก็จะพอดีนะครับ พอดีสวยงามนะครับผมเดี๋ยวผมจับให้ดูทั้งสองอันเลย เห็นไหม ทางซ้ายวงแปดสิบ แปดสิบมิลลิเมตรจะไม่จ้าเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ เก้าสิบห้ามิลลิเมตรจะจ้าเพราะยังอยู่ในโหมด daylight อยู่นะครับอันนี้อยู่โหมดไฟหรี่เห็นไหม ก็จะเห็นว่าพอเป็นไฟหรี่แล้ว นะครับผมก็สวยงามนะฮะเห็นไหมก็คือเป็น daylight ได้ไฟหรี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผม drop วงใหญ่ให้ดูด้วยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ drop วงใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า drop ลงวงใหญ่ก็สวยงามนะครับ สวยงามเหมาะมากนะครับผม ใช้เป็นไฟหรี่อย่างเดียวก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องว่า ยังไงก็ต้องเป็น daylight นะครับผม หรือจะต่อเป็นไฟหรี่เพียวๆก็ได้เช่นกันนะครับผม อยู่ที่การว่าอยู่ที่ว่าเราจะต่อแบบไหนมันเองนะครับผมสามารถ ต่อ ได้หลายแบบนะครับผมอยากให้เป็น daylight สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว drop ตอนไฟหรี่หรือจะให้เป็นไฟหรี่สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว drop ตอนไฟต่ำ หรือจะต่อให้เป็น ไฟหรี่เพียวๆ drop ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ทำได้หลายแบบนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะต่อแบบไหนนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ปล่อย drop คืนนะครับผมก็คือให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเอาตัวเล็กออกก่อนนะครับ อ่า ตัวเล็ก นี่ก็จะเป็นจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหม โอเคตัวนี้ก็จะ ยังเป็นไฟหรี่อยู่เห็นไหมครับความจ้าต่างกัน พอสมควรหรือว่าเยอะเลยแหละนะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่หา ไฟวงแหวนแบบ Daylight Daytime ก็คือ two in one นะครับผมอยู่นะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อย drop ของวงใหญ่นะ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมสวยงามนะครับ โอเคไฟวงแหวนคริสตัล LED ของแบรนด์ NHK ครับ เหมาะมาก แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นผมว่าระบบ Daylight ของเขาอ่ะ คือจะจ้าที่สุดแล้วนะ เท่าที่ผมมีครับตอนนี้ผมก็มีหลายแบรนด์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ หยิบ NHK มารีวิวให้ดูกันนะครับผม โอเคแต่ก่อนหน้านี้ผมก็มีรีวิวไฟวงแหวนไปรุ่นรุ่นหนึ่งแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้แล้วนานละโอเคแต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้เราดู NHK ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะครับผมอพอปิดไฟปุ๊บเห็นไหมครับ แสงที่มาที่จากหลอดไฟที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่ไฟวงแหวนเลยนะครับกล้องก็จะ ทำให้เราเห็นว่าเนี่ย สว่างนะครับ ก็โอเคมาดูงานกันอ๋อยังไม่ได้วัดอันนี้ให้ดูเลย เก้าสิบห้ามมครับ วิธีวัดก็จะประมาณนี้ เห็นไหมก็จะอยู่ที่เก้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับหรือเก้าเซนครึ่งนั่นแหละ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แปดสิบมิลลิเมตรก็อยู่ที่แปดเซนนะครับผม โอเค ความร้อนนะครับ จับได้นะครับ ความร้อนจะกระจายไปทั่ว ตัวนี้เลยนะครับ คือจับแล้วมันจะอุ่นๆนะครับ ก็คือความร้อนมันจะกระจายไปทั่วอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ผมเพื่อระบายออกไป อลูมิเนียมก็ขึ้นชื่อแล้วครับเรื่องของ ไม่อมความร้อนนะครับ ก็คือจะกระจายความร้อนได้ดีกว่าเหล็กแน่นอนนะครับผม ตัวนี้กินไฟน้อยอายุการใช้งานยาวนานนะครับผม รับประกันหนึ่งปีเต็ม เสียเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อมนะครับ เพราะซ่อมไม่ได้นั่นเองนะครับผม โอเค อ่าถ้าสนใจนะครับ ไฟวงแหวน NHK Crystal นะครับผม จำหน่ายเป็นคู่อย่างนี้ครับ เป็นคู่นะ ก็จะมี สอง ขนาดให้เลือกครับ แปดสิบมิลลิเมตร ใส่กับ ฝาโปรเจคเตอร์ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เก้าสิบห้ามิลลิเมตรใส่กับฝาโปรเจคเตอร์ขนาด สาม นิ้วนะครับผมก็คือฝาโปรเจคเตอร์ที่มีร่องวงแหวนนะครับ ก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องยึดกาวไม่ต้องอะไรเลยครับ เพราะว่ามีเดือย ล็อกให้นะครับ สามตัวเลยนะครับผมมีเดือยล็อกให้นะครับ ก็ใส่ยึดได้เลย สายไฟ ยาวพิเศษนะครับ ก็คือ สายไฟถึงแน่นอนนะครับผม โอเค อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับไฟวงแหวนคริสตัล LED NHK ที่สามารถทำเป็น Daylight Daytime ได้ เป็นไฟหรี่ได้นะครับผม ให้แสงสว่างที่เต็มกำลังนะครับ สู้แสงกลางวันได้สบายบอกเลยนะฮะ ใครหาไฟวงแหวน Daylight Daytime อยู่ ผมแนะนำเลยตัวนี้ ไม่ผิดหวังนะครับ โอเค ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อ นะครับผมผม ก็สั่งซื้อกับผมได้นะครับ ที่เพจของผมครับ เพจ Facebook เอกไฟจ๊าบ Udonthani นะครับผมใน Facebook กดช่องค้นหาข้างบนครับ แล้วพิมพ์คำว่าเอกไฟจ๊าบ Udonthani จะเห็นรูปเป็นตาไฟสีฟ้าครับ แต่ว่าอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนนะ แต่ตอนนี้ยังเป็นตาไฟสีฟ้าอยู่นะครับ ผมก็กดเข้าไป แชทมาสอบถามกันได้นะครับผม หรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับ แต่ผมอยากให้ add ไลน์นะ เพราะ add add ไลน์ไลน์เนี่ย มันจะเตือนเร็วกว่า แชททางเพจนะครับ แชททางเพจมันจะ delay อยู่ แล้วแต่อารมณ์มัน <laughs> ซึ่งบางทีมันก็ขึ้นช้ามากครับ ผมอยากให้ add ไลน์มาคุยกันดีกว่านะครับผมคือคือมัน real time นะตอนนั้นเลยนะครับผมก็ ไอ ดี ไลน์ และก็เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นต่อจากนี้แหละที่ท้ายวิดีโอนะครับผม เอ๊ะหรือบอกตอนนี้เลยก็ได้มั้งโอเค เบอร์โทรศัพท์ของผมครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ สอง หก หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ อีกรอบนะ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ สอง หก หนึ่ง สอง สาม นะครับผม อันนี้เป็นเบอร์ อ่า เอ ไอ เอส นะครับผม อีกอีกหนึ่งเบอร์คือเป็นเบอร์ ดี แท็ก ก็คือ ศูนย์ หก สอง แปด สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ นะครับ อีกรอบนะ ศูนย์ หก สอง แปด สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ผมใช้สองเบอร์ครับ One to Call แล้วก็ ดี แท็ก นะครับผม โอเค ส่วน ไอ ดี Line ก็จะ add เบอร์โทรมาก็ได้นะ แต่ ไอ ดี Line ผมจะมีอยู่สองตัวครับ ก็จะมี เอกนะครับผมก็ A K E underscore F A R L I K I T นะครับผมอันนี้ก็ ไอ ดี Line นะครับผมแล้วก็อีกอีก ไอ ดี นึงก็คือ A K E F I R E J A B นะครับผมมีสอง ไอ ดี นะครับถ้า ไอ ดี ไหนไม่ตอบก็แอดอีก ไอ ดี มาหนึ่งแล้วกันครับโอเคเนาะแล้วก็ ถ้าอยากจะสั่งซื้ออีกช่องทางหนึ่งก็คือ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Shopee หรือ Shopee นั่นเองครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายวิดีโอครับก็กดเข้าไป สั่งซื้อได้เลยนะครับผม กับไฟวงแหวน NHK Crystal LED นะครับผม Daylight Daytime แล้วก็ไฟหรี่ในตัวนะฮะ โอเคถ้าโอเคนะก็นี่คือรีวิว ของไฟวงแหวนตัวนี้นะครับผมถ้าสนใจครับเรื่องของการ อัปเกรดไฟหน้าไฟหน้าไม่สว่างโคมเหลืองหมอง โคมแตกลายงา แก้น้ำเข้าโคมตกแต่งสวยงาม นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี Line และก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโออันนี้เป็นคอนเซปต์ละต้องพูดให้จบนะครับผมโอเคก็ นี่ครับเป็นรีวิวดีๆอีกรีวิวหนึ่งโอเคเนาะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ